สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้า Mark Three หรือว่า Kobelco เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง เจอของแข็งครับวันนี้ มา ขนาดสระเก่ายังแข็งขนาดนี้ครับ ทีมงานผู้ใหญ่คัมภีร์ บ้านกวดบุรีรัมย์ครับ อ่ะ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้ครับ แกก็เลยคือจะเอาดินตับมาร้อยเที่ยวครับ บ่อใหญ่อยู่แต่ว่า เจาะไม่ได้พี่น้อง แข็งมาก เดี๋ยวผู้ใหญ่แกพาไปเจาะมุมหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นครับพี่น้องเอ้ย ดูมาร์คซีเจอ จะเป็นยังไงบ้าง เจอตับมา มาร์คทรีเจอของแข็งอย่างแล้วพี่น้อง ค่อย ค่อยเป็นค่อยไป นี่ครับ ต้องการดินสักร้อยเที่ยว นี่ก็คืออุปสรรคครับ โอ้เจาะ มีเข้ามีไม่เข้าธรรมดา เออ ของแท้พี่น้อง ของแท้เลย เออ เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ เดี๋ยวหาจุดใหม่ก่อน มีสายแยกให้ด้วยเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้ แข็งคือเก่าผู้ใหญ่ แข็งคือเก่า
แม่นบ่
แม่นครับ เออก็ได้พอได้อยู่ เจอดินตับมาก็อย่างนี้แหละครับ ใส่เลยใส่เลยเอารถมา
รถมารถมา
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคได้อยู่ ผู้ใหญ่เปิดห่างมาเลย ครับ เปิดไปเลย
ไปไป
ค่อนข้างจะ ดินแข็งพี่น้อง นี่ครับ บ่อเพิ่งเจาะไปแค่ เม็ดกว่าเอง อากาศร้อนมาก เบิดน้ำมันมือจักลิตรนี่ จักแกลลอน
สามถังสามถังสี่ถังหมดแล้วมันดินแข็งเนี่ยดินแข็งเนี่ยเพียง
สี่ถังเต็มที่ป่ะ
ยกดินทรายอยู่นั่นส่วนอีกเรื่อง ดินมันมันจกยากเนาะ
อ๋อ อ่ะเอามุมสระก่อนครับ เริ่มจะอุ้มได้แล้ว นี่ครับเจ้า Mark ทรี ใช้เครื่อง Isuzu Direct Injection นะครับ สี่ วี ดี หนึ่ง ประกอบหรือสร้างขึ้นที่ญี่ปุ่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้งานที่ญี่ปุ่นก็หลายปีครับหลายชั่วโมง ส่งมาอยู่เมืองไทยเนี่ย เป็นยอดนิยมนะครับ อ่ะ เจอปลาไหลป่ะ ปลาไหลนี่เจาะไม่เข้าเหมือนกันครับ เลยต้องหนีไปอยู่บ่ออื่น โอ้เครื่องยนต์ดีครับ เอ้า เฮ้ย เสียงอะไรน้องเมื่อกี้ดังกึกเลย เอาเจ้าโรบอคอป ผู้ใหญ่คัมภีร์เล่นแต่สองร้อยสี่สิบครับ โอ้สบายมาก สองสี่โอ้โห จับมาวางหกล้อนี่ สุดๆครับ ค่อยๆเซะไป สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ ยูทูบ ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator truck ทีมงานผู้ใหญ่คัมภีร์ หรือว่าผู้ใหญ่พี่ แกก็ทำอ้อยด้วยทำอ้อยทำ รถเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวต้าแล้วก็ ทำอ้อยแล้วก็ หน้าแล้งก็ทำรถขุดครับเพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วแกมีทุนเยอะนะ ทำให้ลูกๆ วันหนึ่งก็ ฟุกๆก็วันละหมื่นกันนะครับ วันไหนไม่ได้ก็สี่ห้าวันนี้สงสัยจะ ได้น้อยพี่น้องสองสี่ห้าพันก็เอาไป ส่วนเจ้ามาร์คทรีก็ประหยัดครับประหยัดเชื้อเพลิง วันละสี่แกลลอนก็สองพัน พันห้าสองพัน เจอของแข็งก็เปลืองหน่อยโอ้ร้อนไหมน้อง ตากแดดมาเป็นชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวไปอยู่อีกมุมหนึ่ง อ่ะ โอ้ตรงนี้ก็แข็ง ขูดกันใกล้ๆเลยครับ ขนาดมีน้ำยังแข็งเลย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลาย หรือว่ามีทุนน้อยก็ลองปรึกษากันครับ อ่ะ นี่แค่ซื้อรถดำมาโรบอคอปสองคันเลย โอ้คันละเก้าแสนกว่า เก้าแสนเก้าแสนรถขุดอีกเจ็ดแสน รถ อ่าเทรลเลอร์อีกห้าแสน โอ้ เกือบสามล้านครับ แต่รายได้ก็น่าจะโอ้เดือนละสองสามแสนในช่วงนี้ พออุ้มได้ครับเปิดหน้าดินไป โอ้ งัดจน ตัวนี้กระดกเลยครับ ใส่ซีรีส์ห้าร้อย เจ โอ แปด ซี ยังอุ้มได้อยู่ครับ เอายาเอาไปเลย ไม่ค่อยมีโคลนครับ ขุดยาวไปน่าจะได้อยู่ ยอมรับว่าดินแข็งมากครับตรงนี้ เอา ยากเอาไปเถอะ มีเลนปนด้วยครับนิดๆ เอา ซีรีส์ห้าร้อย ที เอส ซี Truck สองร้อยสิบครับ โอ้ คาวาซากิ เอ่อ เค เค สาม วี หกสามครับ เจแปน ปึ๊บโอ้ลงมาในบ่อดีกว่า อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ เจอของแท้ซะด้วย ไอ้รถเขามีแต่เท่ๆนะ ทีม สามพี รากไม้ใบหญ้าเอาไปหมดเลย ก็ขูดได้แต่หน้าดินครับ เออเสียวฟันพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วเขาตักเป็นร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเที่ยวครับ ระดับนี้ วันนี้เป็นต้องยอม แต่ยอมรับว่าสู้ดีครับ เครื่องดีมากปั๊มดี ปั๊มแรงมากครับยกตัวเลย อ๋อ เรือตนน้องเรือตน แต่ก็สู้ระดับหนึ่งครับ อ่ะวางก่อน สุดเต็มเลยครับ อืม ไล่ไปเลย สนใจก็ดูได้พี่น้อง โอ้สิบเจ็ดนาที แม่กำลังมันเลย สนใจดูได้ครับ ไปที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์หรือว่าต้องการทำธุรกิจ รายได้ค่อนข้างจะดีครับ ถ้ารถเราดีนะ ถ้ารถเราดีแล้วก็เครื่องมือดีดำดี ได้ตังค์แน่นอนครับ อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ